ตามวิถีทางปฏิบัตินะ เราต้องถึงพระพุทธเจ้าก่อนพอเราถึงพระพุทธเจ้าปั๊บเราก็จะเริ่มอิ่มใจต่อสิ่งที่เป็นคำสั่งสอน เราจะเริ่มทบทวนในความรู้ที่พระพุทธเจ้าสอนเรามา เราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำลงไปปฏิบัติลงไปเนี่ยเออมันเราเนี่ยโชคดี โชคดีที่เรามีครูบาอาจารย์อย่างพระพุทธเจ้าโชคดีที่มีครูบาอาจารย์ทุกองค์ที่ท่านเคารพพระพุทธเจ้า เราได้ยินได้ฟังมาจากท่านทั้งหลายที่ท่านได้อบรมสั่งสอนเรามาอย่างหลวงพ่อไงวะแล้วก็ฟังมามันทำให้เราอิ่มใจ ในความอิ่มใจในในธรรมเนี่ยก็เรียกมันเกิดธรรมปิติ พอมันเกิดธรรมปิตินี่ขึ้นมาเราก็เริ่มระไข้ควรในธรรมเกิดปิติเกิดความสุขเกิดสมาธิ เกิดเป็นอารมณ์ที่เรียกว่าเอคคตารมณ์คือเป็นอารมณ์ที่นิ่งสงบด้วยความเยือกเย็นเป็นอุเบกขาลมณ์ มันก็จะเป็นทางเดินที่ตามตำราเขาเรียกโพชฌงค์ทั้งเจ็ดประการ